ที่นี่ สถานีวิทยุศึกษา ระบบ เอฟ เอ็ม ความถี่ เก้าสิบสอง เมกะเฮิรตซ์
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง พบกับรายการภาษาญี่ปุ่น กับเรื่องของเมืองไทย ชุดร้านค้าของไทย ดิฉันปานเสกอาทรธุรสุข
สวัสดีค่ะ ชโลธรเลี้ยวชวลิตค่ะ
วันนี้เป็นตอนที่ สิบห้า นะคะ เรื่องร้านขายเครื่องสำอาง ตอนที่หนึ่งค่ะ
ร้านขายเครื่องสำอาง ภาษาญี่ปุ่นพูดว่า เคโชฮิงยะซัง เคโชฮิงยะซัง
เคโชฮิงแปลว่า เครื่องสำอางนะคะ เรื่องของความสวยความงาม พูดกันทั้งวันคงไม่จบนะคะ
ใช่ค่ะ ถ้าอย่างนั้นขอแนะนำคำศัพท์ที่จะปรากฏในบทสนทนาครั้งนี้นะคะ แป้งแข็งผสมรองพื้น ภาษาญี่ปุ่นพูดว่า パウンダーファンデーション パウンダーファンデーション
ถ้าซื้อแป้งที่เป็น refill ก็ต้องซื้อตลับใส่ด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ สำหรับ refill ภาษาญี่ปุ่นพูดว่า レフィル レフィル ตลับ ภาษาญี่ปุ่นพูดว่า เคซึ เคซึ จะทาแป้งก็ต้องมีฟองน้ำด้วยนะคะ ฟองน้ำ ภาษาญี่ปุ่นพูดว่า สปอนจิ สปอนจิ
ไม่ยากเลยนะคะ เป็นคำศัพท์ที่ทับศัพท์ภาษาอังกฤษทั้งนั้นเลย แต่ตอนนี้เราไปเข้าสู่บทเรียนกันดีกว่าค่ะ ก่อนฟังบทสนทนาที่หนึ่ง มาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนค่ะ แป้งแข็งผสมรองพื้น
パウンダーファンデーション、パウンダーファンデーション。
รังสีอัลตราไวโอเลต
紫外線、紫外線。
มั่นคง
しっかり、しっかり。
ตัด
カットする、カットする。
มาจากคำเต็มว่า
カットします。
ผลกระทบจากรังสี ยู วี
ユーブイ効果、ユーブイ効果。
เอส พี เอฟ สามสิบ
エスピーエフさんじゅう、エスピーエフさんじゅう。
สินค้าใหม่
新商品、新商品。
ทา
つける、つける。
มาจากคำเต็มว่า
つけます。
ผิว
お肌、お肌。
สี Natural Light
ナチュラルライト、ナチュラルライト。
สี Natural
ナチュラル、ナチュラル。
การทดลอง
お試し、お試し。
เข้ม
濃い、濃い。
ทดลอง
試す、試す。
มาจากคำเต็มว่า
試します。
ราวกับ
まるで、まるで。
ทาบนหน้า
のせる、のせる。
มาจากคำเต็มว่า
のせます。
เป็นธรรมชาติ
自然な、自然な。
เสร็จสิ้น
仕上がり、仕上がり。
ฟังบทสนทนาที่หนึ่ง เรื่องร้านขายเครื่องสำอาง ตอนที่หนึ่งกันเลยนะคะ อิราชัยมาเซ ยินดีต้อนรับค่ะ
パウンダーファンデーションが欲しいんですが。อยากได้แป้งแข็งผสมรองพื้นค่ะ
こちらはどうでしょうか。紫外線をしっかりカットするユーブイ効果のあるパウダーファンデーションでエスピーエフさんじゅうです。新商品ですよ。นี่เป็นยังไงคะ แป้งแข็งผสมรองพื้นกันแดด ป้องกันรังสี ยู วี เอส พี เอฟ สามสิบ เป็นสินค้าใหม่ค่ะ
ちょっと見せてください。ขอดูหน่อยค่ะ
はい、こちらです。どうですか？ちょっとつけてみますか？ค่ะ นี่ค่ะ เป็นยังไงคะ ลองทาดูนะคะ
はい、お願いします。ค่ะ ขอลองนะคะ
お客様はお肌が白いですから、こちらのナチュラルライトかナチュラルがいいと思いますよ。お試しできますよ。お付けしましょうか。คุณลูกค้าผิวขาว สี Natural Light กับสี Natural น่าจะดี ลองทาได้นะคะ ทาให้ไหมคะ
お願いします。ค่ะ
いかがですか？เป็นยังไงบ้างคะ
ああ、いいですね。うん、ナチュラルの方がちょっと濃いですね。เอิมดีนะคะ เนเชอรัลเข้มไปหน่อยนะคะ
そうですね。ナチュラルライトの方がいいと思いますよ。นั่นสิคะ Natural Light น่าจะดีกว่าค่ะ
もう一度ナチュラルライトを試してもいいですか？ขอลอง Natural Light อีกครั้งหนึ่งได้ไหมคะ
はい、どうぞ。いかがですか？このファンデーションはまるで肌に何ものせていないような自然な仕上がりになります。เชิญค่ะ เป็นยังไงคะ แป้งแข็งผสมรองพื้นนี้ ทาแล้วเป็นธรรมชาติ ราวกับไม่ได้ทาอะไรเลยค่ะ ต่อไปมาดูสำนวนที่น่าสนใจในบทสนทนากันนะคะ สำนวนแรก ลูกค้าถามพนักงานขายว่า ขอลอง Natural Light อีกครั้งได้ไหมคะ
もう一度ナチュラルライトを試してもいいですか？もう一度ナチュラルライトを試してもいいですか？
จากประโยคนี้จะแนะนำการใช้คำว่า โมอิจิโด โมอิจิโด นะคะ แปลว่า อีกครั้ง ในบทสนทนา ลูกค้าได้ลองสีแป้งสองชนิดไปครั้งหนึ่งแล้ว อยากลองอีกครั้งหนึ่งเพื่อความแน่ใจ สีที่ลูกค้าลองเป็นสี Natural Light Natural Light Natural Light ลองคือ ทาเมชิมัส ทาเมชิมัส ลองสี Natural Light ก็เป็น Natural Light ทาเมชิมัส
สถานีวิทยุศึกษา
Natural Light ทาเมชิมัส ลูกค้าใช้สำนวนขออนุญาต คือ กริยารูป เตโมอิเดสกะ ดังนั้น จาก Natural Light ทาเมชิมัส ก็เป็น Natural Light ทาเมชิเตโมอิเดสกะ สำหรับโมอิจิโดก็วางหน้า Natural Light ทาเมชิเตโมอิเดสกะ ได้เลยนะคะ ดูตัวอย่างอีกครั้งค่ะ ขอลอง Natural Light อีกครั้งได้ไหมคะ
もう一度ナチュラルライトを試してもいいですか？もう一度ナチュラルライトを試してもいいですか？
อธิบายอีกครั้งได้ไหมคะ
もう一度説明してくれませんか？もう一度説明してくれませんか？
อยากดูหนังเรื่องนั้นอีกครั้ง
もう一度あの映画が見たいです。もう一度あの映画が見たいです。
จะลองหาอีกครั้ง
もう一度探してみます。もう一度探してみます。
สำนวนต่อไป พนักงานขายบอกลูกค้าว่า แป้งแข็งผสมรองพื้นนี้ ทาแล้วเป็นธรรมชาติ ราวกับไม่ได้ทาอะไรเลยค่ะ
このファンデーションはまるで肌に何ものせていないような自然な仕上がりになります。
このファンデーションはまるで肌に何ものせていないような自然な仕上がりになります。
จากประโยคนี้ขอตัดมาเพียงส่วนตรงกลางนะคะ ราวกับไม่ได้ทาอะไรที่ผิวเลย
まるで肌に何ものせていないようです。まるで肌に何ものせていないようです。
สำนวนนี้ใช้ในเชิงอุปมาเปรียบสิ่งหนึ่งกับอีกสิ่งหนึ่ง จะอยู่ในรูป มารุเดะโยเดส แปลว่า ราวกับ สิ่งที่ต้องการนำมาเปรียบเทียบ จะวางระหว่าง มารุเดะกับโยเดส ในบทสนทนา เมื่อทาแป้งแข็งผสมรองพื้นแล้ว เนื้อบางเบามาก ราวกับไม่ได้ทาอะไรเลย ฮาดานิ นานิโมโนเซเตอิไน ฮาดานิ นานิโมโนเซเตอิไน นำมาวางระหว่างมารุเดะกับโยเดสได้เลยค่ะ ดูตัวอย่างอีกครั้งนะคะ ราวกับไม่ได้ทาอะไรที่ผิวเลย
まるで肌に何ものせていないようです。まるで肌に何ものせていないようです。
รับประทานอาหารญี่ปุ่นทุกวัน ราวกับอยู่ญี่ปุ่น
毎日日本料理を食べて、まるで日本にいるようです。毎日日本料理を食べて、まるで日本にいるようです。
ถ้าระหว่างมารุเดะกับโยเดสเป็นคำนาม ต้องใส่โนะหลังคำนามก่อนนะคะ ดูตัวอย่างค่ะ ดอกไม้ประดิษฐ์นี้ราวกับของจริง
この装画はまるで本物のようです。この装画はまるで本物のようです。
คนนั้นหลังจากที่ได้เป็นประธานบริษัทแล้ว เหมือนเป็นคนละคนเลย
あの人は社長になってからまるで別人のようです。あの人は社長になってからまるで別人のようです。
ชีวิตหลังแต่งงานมีความสุขราวกับความฝัน
結婚生活はとても幸せで、まるで夢のようです。結婚生活はとても幸せで、まるで夢のようです。
การที่ได้ไปเรียนต่อที่ประเทศญี่ปุ่น ราวกับความฝัน
日本に留学できるなんて、まるで夢のようです。
日本に留学できるなんて、まるで夢のようです。
ฟังบทสนทนาอีกครั้งนะคะいらっしゃいませ。
パウンダーファンデーションが欲しいんですが。
こちらはどうでしょうか。紫外線をしっかりカットするユーブイ効果のあるパウダーファンデーションでエスピーエフさんじゅうです。新商品ですよ。
ちょっと見せてください。
はい、こちらです。どうですか？ちょっとつけてみますか？
はい、お願いします。
お客様はお肌が白いですから、こちらのナチュラルライトかナチュラルがいいと思いますよ。お試しできますよ。お付けしましょうか？
お願いします。
いかがですか？
ああ、いいですね。うん、ナチュラルの方がちょっと濃いですね。
そうですね。ナチュラルライトの方がいいと思いますよ。
もう一度ナチュラルライトを試してもいいですか？
はい、どうぞ。いかがですか？このファンデーションはまるで肌に何ものせていないような自然な仕上がりになります。
สถานีวิทยุศึกษา
บทสนทนาที่สอง เรื่องร้านขายเครื่องสำอางตอนที่หนึ่ง มาทำความรู้จักกับคำศัพท์กันก่อนค่ะ รูขุมขน
毛穴、毛穴。
เด่นชัด
目立つ、目立つ。
ปกปิด
カバーする、カバーする。
มาจากคำเต็มว่า
カバーします。
แน่นอน
もちろん、もちろん。
จุดด่างดำ
しみ、しみ。
ปัญหา
トラブル、トラブル。
ผิวแพ้ง่าย
敏感肌、敏感肌。
แบรนด์ ยี่ห้อ
ブランド、ブランド。
ส่วนประกอบจากธรรมชาติ
天然成分、天然成分。
ประกอบ
配合する、配合する。
มาจากคำเต็มว่า
配合します。
สบายใจ
安心する、安心する。
มาจากคำเต็มว่า
安心します。
ฟองน้ำ
スポンジ、スポンジ。
ตลับ
ケース、ケース。
รีฟิล
レフィル、レフィル。
ขายแยกต่างหาก
別売り、別売り。
ชุดสุดคุ้ม
お得なセット、お得なセット。
รวมทั้งหมด
合計、合計。
คุ้มค่า
お得、お得。
ฟังบทสนทนาที่สองกันเลยค่ะ
私は毛穴が目立つ方ですが、このファンデーションは毛穴をカバーしてくれますか？ผิวหน้าดิฉันมีรูขุมขนกว้าง แป้งผสมรองพื้นนี้ช่วยปกปิดรูขุมขนไหมคะ
毛穴はもちろん、シミなどのお肌のトラブルをしっかりカバーしますよ。ผิวที่มีปัญหาอย่างรูขุมขนกว้างหรือจุดด่างดำจะปกปิดได้ดีค่ะ
敏感肌でも大丈夫ですか？ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้ไหมคะ
このブランドは肌に優しい天然成分を配合しておりますので、敏感肌の方でも安心して使えます。ยี่ห้อนี้ทำจากส่วนประกอบจากธรรมชาติที่อ่อนโยนต่อผิว ผิวแพ้ง่ายก็ใช้ได้อย่างสบายใจค่ะ
スポンジはありますか？มีฟองน้ำหรือเปล่าคะ
はい、こちらです。スポンジ付きになっております。มีค่ะ นี่ค่ะ มีฟองน้ำด้วย
じゃあ、これを一つお願いします。ถ้าอย่างนั้นขอหนึ่งชิ้นค่ะ
お客様、ケースはいかがですか？こちらはレフィルだけでケースがついておりませんが。คุณลูกค้าคะ รับตลับด้วยไหมคะ นี่เป็นรีฟิลเท่านั้นไม่มีตลับค่ะ
そうですか。ケースも欲しいですね。เหรอคะ อยากได้ตลับด้วยค่ะ
ケースは別売りになっておりますが、ただいまキャンペーン中でケースとレフィルのお得なセットがあります。このキャンペーンは明日までです。ตลับขายแยกต่างหากค่ะ ตอนนี้กำลังจัดโปรโมชั่น เป็นชุดสุดคุ้ม มีตลับกับรีฟิล โปรโมชั่นนี้ถึงวันพรุ่งนี้ค่ะ
別々だといくらですか？ถ้าซื้อแยกกันราคาเท่าไหร่คะ
スポンジ付きのレフィルがきゅうひゃくバーツで、ケースはごひゃくバーツなので、合計せんよんひゃくバーツです。แป้งรีฟิลมีฟองน้ำ เก้าร้อย บาท ตลับ ห้าร้อย บาท รวมเป็น หนึ่งพันสี่ร้อย บาทค่ะ
セットだといくらですか？ถ้าเป็นชุดเซ็ตราคาเท่าไหร่คะ
せんにひゃくバーツになります。にひゃくバーツお得ですよ。หนึ่งพันสองร้อย บาท ถูกลงอีก สองร้อย บาทนะคะ
いいですね。では、このセットをください。ดีจังนะคะ ถ้าอย่างนั้นขอเซตนี้ค่ะ
かしこまりました。ได้ค่ะ มาดูสำนวนที่น่าสนใจกันค่ะ สำนวนแรกในบทสนทนา ลูกค้าถามพนักงานขายว่า แป้งผสมรองพื้นนี้ ช่วยปกปิดรูขุมขนไหมคะ
このファンデーションは毛穴をカバーしてくれますか？このファンデーションは毛穴をカバーしてくれますか？
สำนวนนี้ใช้เมื่อผู้พูดคาดหวังต่อบางสิ่งบางอย่างที่เป็นสิ่งไม่มีชีวิต ว่าจะทำงานให้เป็นไปตามที่ผู้พูดต้องการหรือไม่ รูปประโยคคือ กริยารูปเตคุเรมัสกะ กริยารูปเตคุเรมัสกะ ในบทสนทนา ผู้พูดคาดหวังว่า แป้งแข็งผสมรองพื้นจะปกปิดผิวที่มีรูขุมขนกว้างของผู้พูดได้ ปกปิดผิวที่มีรูขุมขน เคอานาโอคาบาชิมัส เคอานาโอคาบาชิมัส ทำให้เป็นกริยารูปเตะก็เป็น เคอานาโอคาบาชิเตะ แล้วตามด้วย คุเรมัสกะ เลยนะคะ ดูตัวอย่างประโยคอีกครั้งค่ะ แป้งผสมรองพื้นนี้ช่วยปกปิดรูขุมขนไหม
このファンデーションは毛穴をカバーしてくれますか？このファンデーションは毛穴をカバーしてくれますか？
ยาทานี้ทำให้หายคันไหม
この塗り薬はかゆみを止めてくれますか？この塗り薬はかゆみを止めてくれますか？
ฝนจะหยุดตกก่อนเที่ยงไหมนะ
昼までに雨が止んでくれるかな？昼までに雨が止んでくれるかな？
พระจันทร์จะฟังเรื่องกลุ้มใจของฉันไหม
お月様、私の悩みを聞いてくれますか？お月様、私の悩みを聞いてくれますか？
สำนวนต่อไปค่ะ ลูกค้าถามพนักงานขายว่า ถ้าซื้อแยกกันราคาเท่าไหร่คะ
別々だといくらですか？別々だといくらですか？
สำนวนนี้เป็นสำนวนการสมมุติที่ใช้ในรูปคำนามดะโตะ คำนามดะโตะ แปลว่า ถ้า ในบทสนทนา มีของที่ซื้อแยกชิ้น กับของที่เป็นชุดขาย ลูกค้าอยากทราบว่า ถ้าซื้อแยกชิ้นจะมีราคาเท่าไหร่ แยกชิ้น เบซึเบซึ เบซึเบซึ ก็นำ เบซึเบซึ วางหน้า ดาโตะ แล้วนำ อิคุระเดสกะ มาต่อได้เลย ดูตัวอย่างประโยคอีกครั้งนะคะ ถ้าซื้อแยกกันราคาเท่าไหร่
別々だといくらですか？
สถานีวิทยุศึกษา
別々だといくらですか？
ถ้าข้อมูลการลงทะเบียนไม่ถูกต้องจะทำอย่างไร
登録情報が不正確だとどうなりますか？登録情報が不正確だとどうなりますか？
อายุของสุนัขถ้าเทียบกับอายุของมนุษย์จะอายุเท่าไหร่
犬の年齢は人間だと何歳ですか？犬の年齢は人間だと何歳ですか？
ถ้าต้องการจะเป็นหมอ จะเข้ามหาวิทยาลัยที่ไหนดี
医者志望だとどこの大学がいいですか？医者志望だとどこの大学がいいですか？
ถ้าใส่กางเกงขาสั้น ทำไมถึงเข้าวัดไม่ได้
半ズボンだとどうしてお寺に入れないんですか？半ズボンだとどうしてお寺に入れないんですか？
การนัดครั้งต่อไป ถ้าเป็นสิบโมงเช้าจะเป็นวันไหนดี
次の予約ですが、午前じゅうじ希望だと何日になりますか？次の予約ですが、午前じゅうじ希望だと何日になりますか？
ฟังบทสนทนาอีกครั้งนะคะ
私は毛穴が目立つ方ですが、このファンデーションは毛穴をカバーしてくれますか？
毛穴はもちろん、シミなどのお肌のトラブルをしっかりカバーしますよ。
敏感肌でも大丈夫ですか？
このブランドは肌に優しい天然成分を配合しておりますので、敏感肌の方でも安心して使えます。
スポンジはありますか？
はい、こちらです。スポンジ付きになっております。
じゃあ、これを一つお願いします。
お客様、ケースはいかがですか？こちらはレフィルだけでケースがついておりませんが。
そうですか。ケースも欲しいですね。
ケースは別売りになっておりますが、ただいまキャンペーン中でケースとレフィルのお得なセットがあります。このキャンペーンは明日までです。
別々だといくらですか？
スポンジ付きのレフィルがきゅうひゃくバーツで、ケースはごひゃくバーツなので、合計せんよんひゃくバーツです。
セットだといくらですか？
せんにひゃくバーツになります。にひゃくバーツお得ですよ。
いいですね。では、このセットをください。
かしこまりました。
สถานีวิทยุศึกษา
ฟันดำหรือโอฮากุโระเป็นธรรมเนียมปฏิบัติมาจนถึงสมัยเมจิตอนต้นที่ผู้หญิงญี่ปุ่นย้อมฟันให้เป็นสีดำ ว่ากันว่าได้รับการถ่ายทอดมาจากคาบสมุทรเกาหลีในสมัยนารา ในสมัยเฮอัน การย้อมฟันดำแพร่หลายในกลุ่มชนชั้นสูง จึงเป็นสมัยที่นิยมย้อมฟันดำทั้งผู้หญิงและผู้ชาย ส่วนในสมัยเอโดะ การย้อมฟันดำเป็นสัญลักษณ์ของผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว วัตถุดิบที่นำมาย้อมฟันให้ดำ มีคุณสมบัติที่ทำให้ฟันแข็งแรง ป้องกันฟันผุ ดังนั้น การย้อมฟันดำนอกจากจะสวยงามตามสมัยนิยมแล้ว ยังมีประโยชน์อีกด้วย คุณผู้ฟังคะ สำหรับวันนี้ เวลาของรายการภาษาญี่ปุ่นกับเรื่องของเมืองไทย ชุดร้านค้าของไทยได้หมดลงแล้ว พบกับดิฉันปานเสกอาทรธุระสุข และคุณชโลธรเลี้ยวชวลิตในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ さようなら。
ไซโยนาระ。